ครับก็สวัสดีครับ วันนี้อยากกินลาบปลานะครับเดี๋ยวเราไปหาตกปลากันนะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์หน่อยครับ นะครับนี่เป็นอุปกรณ์ตกปลานะครับ แต่เอาไปคันเดียวพอครับตกในสระตัวเองนะครับอยากกินลาบปลาเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันขอบสระ ครับเราก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งคันพอนะครับสระตัวเองนะครับ ส่วนเหยื่อก็เป็นเหยื่อลำธรรมดานะครับเหยื่อลำธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ปลาไปลาบหรือเปล่าครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน เราก็ถือโอกาสนะครับ มาเช็คปลาในสระด้วยนะครับว่า ปล่อยมาเกือบสองปีแล้วนะครับ ปลาจะตัวโตขนาดไหนนะครับหรือว่า พวกขโมยกินหมดแล้วแล้วบางทีมันก็มีตัวเหี้ยมากินนะครับตัวเหี้ย ตัวเงินตัวทองดีกว่านะครับพูดเพราะนะครับ ก็ปล่อยปลาไป สองปีแล้วครับเรามีปลาเพี้ยนะปลากาปล่อยไปได้หนึ่งปีนะครับ นอกนั้นก็เป็นยี่สกปลาตะเพียนทั่วไปนะครับเรามีปลากดนะครับ ดูซิว่า ปลามันจะไซส์ไหนแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ได้แล้วครับปลาตัวแรกของเรานะครับปลาตัวแรกของเราได้แล้วนะครับ อ่ายี่สกไซส์กำลังทำลาบเลยครับโอเคครับเดี๋ยวปลดปลาขังก่อนครับ ครับเราก็ได้ เหยื่อที่สองขว้างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับ จะตกไม่เยอะครับตกแค่พอกินพอนะครับเป็นสระตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไป ครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามตัวสี่ตัวแล้วนะครับ ความฝันจะกินลาบปลาคงไม่ได้กินแล้วล่ะ ยายโทรมาบอกอย่าทอดให้ยายสักสองตัวเด้อกับข้าวเย็น โอเคมื้อนี้เป็นมื้อทอดแล้วกันทอดจิ้มน้ำปลาเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ครับเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ได้ปลามาพอกินละพอนะครับสี่ห้าตัวนะครับ ไม่ต้องตกเยอะนะครับสระเราเอง นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำกับข้าวให้ยายด้วยเราด้วยนะครับเป็นเมนูทอดซะละ ครับเราก็ได้ทำปลาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดักเออหมักแม่ยังไม่ได้กินเลยหมักน้ำปลาไว้สักพักนะครับเดี๋ยวเรามาทอดกัน ครับหลังจากที่เราหมักไว้ประมาณสิบนาทีนะครับเราก็เริ่มทอดแล้วนะครับ เราจะทอดไฟบางๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกครับ ครับเริ่มเหลืองน่ากินแล้วนะครับเริ่มเหลืองน่ากินแล้วนะครับ อืม ครับสำหรับรอข้าวสุกนะครับ แล้วก็รอปลาสุกด้วยนะครับนี่ครับน้ำจิ้มบ้านๆครับ โอเคเดี๋ยวรอปลาสุกกินข้าวกัน ครับเสร็จแล้วครับ อาจจะดูไม่สวยครับ แต่น่ากินครับ นะอ่าส่วนตัวนู้นเดี๋ยวเรากินข้าวมื้อนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ครับครับมาเลยครับพี่น้องกินข้าวกัน กินอิ่ม กินง่ายสไตล์ขี้เมานะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ